ในชีวิตของคนแต่ละคนมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายเหตุการณ์ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตของเราในปัจจุบัน ให้นักเรียนดูภาพเหตุการณ์ดังต่อไปนี้นะคะ มีนักเรียนชายสองคนวิ่งชนคุณครูค่ะ นักเรียนช่วยกันคาดเดาเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ และผลของเหตุการณ์นั้นทำให้เกิดเหตุการณ์ใดขึ้นคะ เด็กในภาพวิ่งชนคุณครู แล้วทำให้สิ่งของที่คุณครูกำลังถือมาหล่นกระจัดกระจายค่ะ หรือเด็กอาจหกล้มแล้วทำให้เป็นแผลถลอกหรือฟกช้ำค่ะ ถ้าหากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต นักเรียนชายสองคนเดินอย่างระมัดระวัง ก็จะไม่ชนคุณครูนะคะ แต่ถ้าวิ่งมาแบบไม่ระมัดระวัง ดังภาพ ก็อาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ ก็คือ วิ่งชนคุณครู คุณครูล้มของกระจัดกระจาย และนักเรียนก็หกล้มทำให้เกิดแผลถลอกและฟกช้ำได้ค่ะ ถ้าเมื่อวานนักเรียนทานลูกอม ลูกกวาด หรือพวกของหวานต่างๆ แล้วนักเรียนไม่แปรงฟัน หรือไม่บ้วนปาก นักเรียนคิดว่าเหตุการณ์ใดจะเกิดขึ้นในวันถัดไปคะ และแน่นอนค่ะ นักเรียนก็จะปวดฟันนะคะ ดังนั้นเหตุการณ์ในอดีต นักเรียนทานลูกอม กินลูกกวาด กินของหวานนะคะ แล้วนักเรียนไม่ยอมบ้วนปาก ไม่ยอมแปรงฟันนะคะ ก็จะส่งผลมาในปัจจุบันนะคะ นั่นก็คือทำให้นักเรียนปวดฟันค่ะ แต่ถ้านักเรียนทานของหวานต่างๆนะคะ แล้วนักเรียนเนี่ยทำการบ้วนปากและแปรงฟันทุกครั้ง นักเรียนก็จะไม่ปวดฟันและฟันก็จะไม่ผุด้วยค่ะ ค่ะ ในตัวอย่างถัดไปนะคะ ถ้าเมื่อวานนักเรียนเล่นน้ำฝนเป็นเวลานานนะคะ แล้วไม่ยอมเข้าบ้านเนาะ นั่งเล่นเป็นชั่วโมงแบบนี้ นักเรียนคิดว่าผลที่ตามมาคืออะไรคะ และแน่นอนว่าปัจจุบันนักเรียนก็ต้องป่วยนะคะ นักเรียนก็ต้องเป็นไข้ ดังนั้นถ้าหากนักเรียนเล่นน้ำฝนเป็นเวลานาน จะส่งผลให้ปัจจุบันนักเรียนป่วยไข้ไม่สบายค่ะ แต่ถ้าหากนักเรียนไม่เล่นน้ำฝน หรือเล่นได้สักพักหนึ่งแป๊บเดียวนะคะ พอให้เปียกและนักเรียนก็เข้าบ้านนะคะ นักเรียนอาจจะไม่ป่วยนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราทำในอดีตเนี่ยจะมีผลกับปัจจุบันอย่างเห็นได้ชัดค่ะ เรามาพิจารณาอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ถ้าหากนักเรียนไม่ทานข้าวตอนเช้านะคะ แล้วนักเรียนเนี่ยก็มาโรงเรียนเลยนะคะ ผลที่เกิดขึ้นจะเกิดอะไรคะนักเรียน และแน่นอนค่ะว่าในเวลานั้นในช่วงสายเนี่ยนักเรียนก็จะต้องปวดท้องนะคะ เพราะน้ำย่อยในกระเพาะอาหารของเราไม่ได้ย่อยอาหาร แต่มันไปย่อยกระเพาะอาหารของเราทำให้เราปวดท้อง ในอดีตก็คือในช่วงเช้านักเรียนเนี่ยไม่ทานข้าวนะคะ ส่งผลให้ปัจจุบันในช่วงสายนักเรียนปวดท้องค่ะ ตัวอย่างเหตุการณ์เรื่องราวในอดีตมีผลกับปัจจุบัน คุณครูจะยกตัวอย่างเหตุการณ์ในอดีตที่มีผลกับปัจจุบันของครอบครัวนิพานะคะ เราไปรับฟังและรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ บ่ายวันเสาร์มีฝนตกลงมาอย่างหนัก แม่เรียกนิพาให้เข้ามาอยู่ในบ้าน แต่นิพาอยากเล่นน้ำฝน จึงแอบไปเล่นที่หลังบ้าน วันอาทิตย์ นิพาปวดหัวและตัวร้อน วันจันทร์ นิพายังมีไข้และไอ จึงต้องหยุดเรียน พ่อบอกว่าถ้าวันนั้นนิพาไม่แอบไปเล่นน้ำฝน นิพาก็จะไม่เป็นไข้ และวันนี้ก็จะไปโรงเรียนได้ เหตุการณ์ในอดีตมีผลกระทบต่อปัจจุบัน พ่อพานิพาไปเยี่ยมลุงวีระ บ้านของลุงวีระอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง เมื่อไปถึงหมู่บ้าน นิพาเห็นกระสอบทรายตั้งวางเรียงรายอยู่หน้าบ้านทุกหลัง นิพาถามว่าทำไมทุกบ้านจึงมีกระสอบทรายคะ ลุงวีระตอบว่า หมู่บ้านลุงมีน้ำท่วมทุกปี บางครั้งท่วมเข้ามาในบ้าน จึงใช้กระสอบทรายกั้นน้ำ นิพาถามว่า น้ำท่วมทุกปี คุณลุงลำบากไหมคะ ลุงวีระตอบว่าลำบากมาก เพราะข้าวของในบ้านเสียหาย การเดินทางก็ลำบาก ต้องลุยน้ำ หรือนั่งเรือออกไป นอกจากนี้ น้ำขังที่เน่าเสีย ยังก่อให้เกิดเชื้อโรค และทำให้เราไม่สบายด้วย นิพาถามว่าทำไมน้ำจึงท่วมคะ ลุงวีระตอบว่า เมื่อก่อนบริเวณที่ตั้งหมู่บ้านนี้เป็นที่นา พื้นที่ต่ำจึงรับน้ำจากที่อื่นๆในหน้าฝน เมื่อสร้างเป็นหมู่บ้านก็ถมที่ดินไม่สูงพอ และท่อระบายน้ำไม่ใหญ่พอ เวลาฝนตกหนักน้ำจึงท่วม พ่อของนิพาพูดว่า ในอดีตเราปลูกบ้านที่มีใต้ถุนสูง ใช้เรือเป็นพาหนะ เวลาน้ำท่วมจึงไม่ลำบากมาก แต่ปัจจุบันเราปลูกบ้านติดพื้นดิน และส่วนใหญ่เดินทางด้วยรถ เวลาน้ำท่วมจึงเดือดร้อนมาก ลุงวีระพูดว่า ถ้าเมื่อก่อนหมู่บ้านถมที่ดินให้สูง และทำท่อระบายน้ำให้ดี น้ำก็จะไม่ท่วมทุกปีอย่างนี้